เธอ ถามจริงๆทำไม เลือกเราเป็นแฟนอะ
ตอนแรกเห็นเงินในบัญชีกู300-400จะจับกูโธ่จะจับกูอีดอก เห็นกูมีเงินไงถ้าไม่ได้คบกับกูป่านนี้มึงสบายไปแล้ว
เท่าไหร่นะ
300-400โธ่จะจับกูเห็นกูมีเงินไง
อุ้ย แก
300-400 จะจับกูเป็นแฟน
รวยมาก ไงเงินบัญชีกูมีเท่าไหร่นะ
300-400
ไม่ของกูอะ
โอ้โหมึงมีเป็นแสนโธ่จะจับกูนี่ถ้าไม่ได้คบกับกูนี่ป่านนี้รวยไปแล้วโธ่
ใช่
ใช่โธ่ถ้าไม่คบกับกูนะป่านนี้รวยไปแล้วป่านนี้มีอนาคตที่ดีไปแล้วโธ่
กูพลาดเองใช่ไหม
เออเนี่ยจะจับกูตอนแรกเห็นเงินในบัญชีกูไง
เออ
ไม่เคยมีนะ300-400ในบัญชี
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ตอนนี้มีไม่เยอะโอ้พอมีพอกินอยู่
แก
เออ
อ๋อ
นี่บอกตรงนะถ้าเกิดว่าไม่ได้คบกับกูนะป่านนี้สบายไปแล้วเนี่ยเออป่านนี้สบายแล้วมีเงินใช้ไปแล้ว
แกกูอยากสบายแล้วอ่ะ
<laughs>
กูอยากสบายอ่ะทำไง
โอ้ยพอแล้ว